เดี๋ยววันนี้จะพาเอ็ดเวิร์ดไปเล่นน้ำ เวิร์ด ไปเล่นน้ำเปล่า ไปป่ะ ไปป่ะ ไปเปล่า ไปป่ะมาดิเอามาดิ ไปป่ะเอามาดิเร็ว เออไม่ขี้เกียจ โอ้โหซิกแพคณเดชน์ ทำไมอ่ะ
แม่ไม่ให้กระโดด
เหรอ
แม่ไม่ให้กระโดด
กระโดดได้เลยเนี่ยเอาเขาอยากเดี๋ยวเก็บ
ไปเอาโดดเก็บเขายัง
พอเตอร์ไม่อยากเล่นตรงนี้หรอ
คนเดียวเลย
มันไม่กัดหรอกมันจะเล่นน้ำไปหมดอ่ะมาแข่งตามกันว่าใครได้นานที่สุด
ไม่เก่งเลย
อ่ะ ผ้าเช็ดมือ
โอเค
ผ้าเช็ดมืออยู่ตรงนี้นะ
ขนาดนี้หนูยังดำน้ำได้
อ่ะเอาเอ็ดเวิร์ดไปอุ้มไปด้วย
ฝั่งนู้น
จะบิ๊กแข่งกับไอ้ทอส
ฝั่งนู้นเลย
หมา
เออถ้าจะ
ไหม
ไปเอามาเอา
ดูมึง
มา
มึงไปตรงกลางมึงไปตรงกลางหนูเดินฮะ
ป้าแข่งกับทอสก่อน
กินได้เลย
มึงไปตรงกลางดิ
เอาปอมปอมยามปิ้มปิ้มปอมปอมปิ้มปิ้มปิ้ม
เอาดิเร็ว มึงไปตรงกลาง
ไม่ต้องกดแล้วนะเพราะกดไปแล้ว
ปิ้ม ปิ้ม
มึงไปตรงกลางนะ
ว้าย
เฮ้ยไปได้แล้ว
เอาอยู่ตรงไอ้ทอดดิ
จับได้แล้ว
มาดูกัน
ออมไปเล่นตรงนู้นเดี๋ยวเราเล่นข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดันดิ
อย่าจับเยอะเดี๋ยวเชือกขาดอีก
จับเชือกไว้ก็ได้ รับเลย
มา อ่ะหนึ่งสอง
อ้าว
โอ้ยเกิดว่ะ
พี่ดาพี่ดา พี่ดาอันนี้
มันหนามันผัดมันไม่
พี่ดา เชอรี่อันหอยเชอรี่พี่อ้อ
เออ
จูบาจู
เฮ้ย
ไปได้วางลงไปกับขยะ
อ๋ออะไร
ไม่มีห่วงยางเกาะให้ใหม่วันนี้พอเตอร์เอา ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วเอามานี้แล้ววะ
เชือก
โอ้กระโดด
ด้วย
นี่มา
กระโดดเปล่า
โดด
ไอ้แกมาหา
กระโดดเปล่า
นี่รีวัด
แกก็หุ่น
ว่ามันจะดีอ่ะ
เอาเลยพี่อ่อนอยากกลัวหมู
เอาหู
พัตเตอร์เป็นไร
แต่วันนี้น้ำใส
เอาหูว่ะ
ต้มยำ
เก่งทำไมพึ่งมันตอมหัวเก่งอ่ะ
มีดอกต้มยำ
ใช่อุ้ย
เออ
ใช่แมลงปอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไป
อ๋อเหรอ
ไปดูไป
อันนี้ไหมเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
แล้วพ่อ
ยือ
เอ้ยยินเอา
อีเปียกเลย
ไอ้อ๋อ
เร็วๆเขาปล่อยมันมา
นี่ไอ้เบิร์ด
น้ำมันไหลน้ำมันไหลมาพ่อมา
ไอ้ทอดเชือกวะ
ถึงไหมวะถึงเว้ย
อ๋อ
เอามันไว้กลับ
ไปแล้วเฮ้ยไอ้อ๋อไม่ดึงดิ
เอาจับมันไว้ ไว้กลับ
ไอ้บักหำ
อันนี้เร็ว
ไอ้บักหำที่รูด บักหำ
เอาแม่มา
เดี๋ยวนะ
ขึ้นมาเร็ว
ไว้กลับ
อย่าจับ
<laughs>